ในเรื่องของการทำอุตสาหกรรมควบคู่กับการดูแลระบบนิเวศอย่างสมดุลเนี่ยอันนี้จะทำให้องค์กรเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืน จากนี้ไป ห้า ปีเนี่ย เรามองว่าเราจะก้าวขึ้นสู่การเป็น top ห้า ของผู้ผลิตยางแท่งของประเทศไทยนะคะเราจะเป็น Organic Waste Management Hub ของ อี อี ซี บริษัทไทยอีสเทิร์น กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชนนะคะเป็น Holding Company นะคะดำเนินการผ่านบริษัทย่อยเนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด บริษัท แล้วก็ หนึ่ง กิจการร่วมค้านะคะเราคือผู้ผลิตแล้วก็แปรรูปยางพารา แล้วก็น้ำมันปาล์มรายใหญ่ในภาคตะวันออก แล้วก็เป็นผู้ผลิตพลังงานทดแทนประเภทพลังงานชีวภาพ แบบครบวงจรในพื้นที่ อี อี ซี นะคะลักษณะธุรกิจของเราเนี่ยก็คือเราเน้นในเรื่องของการจัดทำอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะคะโดยที่มุ่งเน้นในเรื่องของการเติบโตควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมและก็ชุมชนอย่างสมดุล ธุรกิจยางพาราเนี่ยเรามีธุรกิจที่เป็นโรงงานยางแท่งนะคะโรงงานยางแท่งเกรดพิเศษ โรงงานน้ำยางข้น และเราก็มีการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจของเราก็คือ Sumitomo Rubber Industry ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในโครงการความร่วมมือนี้เองเนี่ยเรามีเกิดเป็นสองโครงการก็คือโรงงาน ยางแท่งเกรดพิเศษที่จังหวัดอุดรธานี แล้วก็สวนยางพาราขนาดใหญ่ขนาดอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย ไร่ที่หนองบัวลำพู เรายังมีน้ำยางข้น ซึ่งน้ำยางข้นเนี่ยเรามีในเรื่องของตัวถุงมือ มีเรื่องของเส้นด้ายยางยืด ถุงยางอนามัย แล้วก็หมอนและที่นอนยางพาราอันนั้นอยู่ใน sector ของยางพาราด้วย เราเน้นการผลิตเป็น premium quality นะคะ ซึ่งกลุ่มที่เราเน้นเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็น premium brand ตอนนี้เราผลิตยางแท่งขายให้กับมากกว่า หกสิบสี่ แบรนด์ยางล้อทั่วโลก แล้วก็ในการขายเองเนี่ยเราเป็นลักษณะของการขายตรงกับลูกค้านะคะ เราไม่ได้พึ่งพาการขายผ่าน trader เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราได้มีการผลิตร่วมกับลูกค้าเนี่ยเราจะเห็นว่าลูกค้าของเราเองเนี่ยจะมีแผนเรื่องของการ growth อยู่ตลอดเวลา แผนของบริษัทก็คือเราก็ growth ตามลูกค้า อีกอันนึงก็คือว่าสินค้าของเราเองเนี่ยเราเป็นสินค้าซึ่งเป็น eco products เพราะว่าสินค้ายางแท่งของเราเองเนี่ยผลิตจากพลังงานทดแทนนะคะเราใช้พลังงานทดแทนเป็นพลังงานชีวภาพเนี่ยมาทดแทนในกระบวนการการผลิตของเราเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรายัง พัฒนาสินค้าของเราเนี่ยให้มีความโดดเด่นในเรื่องของการเป็น sustainable material โดยการที่เราเองเนี่ยพัฒนาความยั่งยืนตลอดทั้ง supply chain เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับเกษตรกรในการที่จะพัฒนาสวนยางสวนปาล์มให้มีการจัดการสวนอย่างยั่งยืนนะคะ ในปีนี้เองเนี่ยจากประมาณการของ ไอ อาร์ เอส จี เนี่ยซึ่งเป็นองค์กร International Rubber Study Group เนี่ยเขามองว่าความต้องการ ยางพาราในปีนี้นะคะจะมากกว่าผลผลิตที่ supply ออกมาได้ เพราะว่าในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเกิดปัญหาสวนยางเนี่ยเกิดโรคในเรื่องของโรคใบนะคะใบร่วงนะคะทำให้ supply ของอินโดนีเซียเนี่ย drop ลง แต่ว่าความต้องการเนี่ยมีความต้องการที่สูงขึ้น จากปัจจัยนี้เองเลยทำให้ทางบริษัทมองเห็นว่า ในเรื่องของทิศทางของยางพาราในปีนี้เองเนี่ยยังเป็นทิศทางที่สดใส ในช่วงปี หกสาม หกสอง หกสาม เนี่ยลูกค้าของเราบางส่วนที่ทางอินเดียทางยุโรปแล้วก็ทางอเมริกาเนี่ยมีการล็อกดาวน์นะคะช่วงนั้นเนี่ยเราก็ได้มาเปิดตลาดเพิ่มที่เป็นตลาดลูกค้าจีนนะคะตอนนี้เองเนี่ยพอยุโรปกลับมาอเมริกากลับมาลูกค้าจีนเราก็มีการเปิดตลาดไว้ แล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความต้องการสินค้าของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นภาวะเศรษฐกิจมี recession แต่ว่า demand ของลูกค้าเนี่ยยังเห็นว่ายังมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรายังมองว่าในอนาคตเนี่ยมันยังมี demand ที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกจากตลาดรถยนต์ อี วี นะคะเพราะว่าในมาตรมาตรการโดยเฉพาะทางยุโรปเนี่ยจะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนรถจากรถยนต์สันดาปเป็นรถยนต์ อี วี มากขึ้น ส่วนของปาล์มน้ำมันเนี่ยน้ำปาล์มน้ำมันเนี่ยเราจะมีสองผลิตภัณฑ์หลักๆนะจะมีทั้งน้ำมันปาล์มดิบแล้วก็น้ำมันเมล็ดในปาล์มซึ่งน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยกลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นน้ำมันพืชเพื่อการบริโภคแล้วก็น้ำมันที่เอาไปทำเป็นพลังงานอย่างเช่นไบโอดีเซลแล้วก็กลุ่มอาหารสัตว์นะคะส่วนน้ำมันเมล็ดในปาล์มเนี่ย น้ำมันชนิดนี้เนี่ยเขาสามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปใช้เป็นไบโอดีเซลด้วยแล้วก็เอาไปผลิตเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นเรียกว่า oleochemical หลังจากที่เราแตกธุรกิจออกมาแล้วเนี่ยทั้งยางทั้งปาล์มเนี่ยเป็นธุรกิจซึ่งก่อให้เกิด waste แต่ waste ของเขาเนี่ยมันเป็น organic waste เราก็เลยเกิดออกมาเป็นลักษณะของธุรกิจที่ทำ waste ให้เกิดเป็น energy นะคะและ energy ส่วนนี้เองเนี่ยเราก็เอามาใช้ในกระบวนการผลิตของเราทำให้กระบวนการผลิตของเราเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Digester ของเราเองเนี่ยเราพัฒนาจุลินทรีย์ให้สามารถย่อยได้หลากหลาย ย่อยได้ทั้งกากของแข็ง กากของเหลว กากที่เป็นอาหารสัตว์ กากไขมันสัตว์นะคะแล้วก็ลักษณะของข้อดีของระบบการทำแบบ Digester หรือว่าระบบย่อยแบบชีวภาพเนี่ยเราสามารถที่จะ รับบริหารจัดการได้ตลอดทั้งปี เงินที่เราได้จากการระดมทุนครั้งนี้นะคะเราก็จะเอามาใช้ในเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะตาม growth ที่เราวางแผนไว้ทั้ง sector ยางพาราปาล์มน้ำมันแล้วก็พลังงานทดแทนแล้วก็เราก็จะเอามาใช้ในเรื่องของการใช้คืนเงินกู้ยืมธนาคารแล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการเป้าหมายในปีนี้เองเนี่ยคือเราก็ตั้งเป้าว่าแผน growth ของเราในปีนี้เองเนี่ยเราจะมีการขยายกำลังการผลิตยางแท่ง แปดหมื่นหกพัน ตันนะคะในปีนี้ แล้วก็เราจะจะมีการขยายในเรื่องของการรับบริหารจัดการกากอินทรีย์ ซึ่งภายในปีนี้เองเนี่ยก็คาดว่าภายใน quarter สี่เนี่ยเราจะสามารถรับรู้รายได้จากการรับบริหารจัดการกากอินทรีย์ที่ขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น นะแล้วก็ ในปีหน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มเซตระบบไบโอแก๊สเพื่อที่จะขึ้น plant ไบโอแก๊สจากจากกากอินทรีย์ที่เรารับเข้ามา หลังจากที่เราเข้าตลาดเนี่ยในแผนที่เราจะมีการขยายกำลังการผลิตเนี่ยเราจะมีการขยายกำลังการผลิตในส่วนของการรับบริหารจัดการกากอินทรีย์นะคะจากปีละ หกแสน ตันเนี่ยเป็นปีละ หนึ่ง ล้านตัน แล้วก็มีการขยายในเรื่องของการผลิตไบโอแก๊สนะคะจาก ยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์จะกลายเป็น หกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแผนของเราเนี่ยจากนี้ไป ห้า ปีเนี่ย เรามองว่าเราจะก้าวขึ้นสู่การเป็น top ห้า ของผู้ผลิตยางแท่งของประเทศไทยนะคะเราจะเป็น Organic Waste Management Hub ของ อี อี ซี แล้วก็ใน ห้า ปีนี้เองเนี่ยเราก็มองว่าเราจะสามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับบริษัทนะคะจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านในปี หกสี่ เนี่ยไปสูงไปไปอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทในปี สองห้าหกเก้า ทางบริษัทเรามองว่า wave ที่จะใหญ่กว่า crisis ที่จะใหญ่กว่า recession ก็คือ climate change เพราะว่า climate change มันส่งต่อถึงถึงรุ่นถัดๆไป เพราะฉะนั้นเรามองว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยในเรื่องของการทำอุตสาหกรรมควบคู่กับการดูแลระบบนิเวศอย่างสมดุลเนี่ยอันนี้จะทำให้องค์กรเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืน ในในโมเดลที่เราทำอยู่ก็คือ บี ซี จี Economy เนี่ยเรายังมี เรายังมีวัตถุดิบอื่นๆที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตโดยเฉพาะในส่วนของพลังงานทดแทน ซึ่งสามารถที่จะเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีการเซ็นสัญญาความร่วมมือกันวิจัยและพัฒนากับหลายๆองค์กร ก็คิดว่าในอนาคตเองเนี่ยเราก็พยายามอยากจะต่อยอดตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมนะคะเกิดเป็นสินค้าใหม่ๆที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น สิ่งที่เรามีเนี่ยเราก็มั่นใจว่าเราเนี่ยจะเป็นองค์กรซึ่งสามารถที่จะมีความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะก็ในเรื่องของ Carbon Neutral Pathway เนี่ยก็อยู่ในแผนที่เราจะทำในคิดว่า น่าจะสำเร็จในอนาคตอันใกล้ อยากจะเป็นหุ้นที่นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจนะคะแล้วก็ อยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่าคือสิ่งที่ทางบริษัทเนี่ยเอาเข้าตลาดครั้งนี้เนี่ยก็คือเกิดจากความมุ่งมั่นนะคะของ ผู้บริหารแล้วก็ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยที่อยากจะเห็นการเติบโตของบริษัทให้มีการเติบโตขึ้นไปอย่างยั่งยืน